อีกอย่างหนึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาว เมื่อมาเป็นครอบครัวเดียวกันบ้านเดียวกันเนี่ย ก็จะต้องช่วยกันตักเตือน เพราะว่าความเสียหายเกิดขึ้น ก็ไม่ได้เสียเฉพาะว่าสามีภรรยาเท่านั้น มันเสียครอบครัวเสียการปกครอง ฉะนั้นต้องคอยตักเตือนกัน นะใครออกนอกรี้นอกรอยใครทำผิด ซึ่งบางทีก็เป็นอันตรายติดคุกติดตาราง ก็เป็นเหตุให้เกิดการหย่าร้างได้เช่นสมมติว่าภรรยาไปทำผิดเล่นการพนัน ก็ต้องบอกต้องห้ามสามีประพฤตินอกรี้นอกรอย จะอาศัย ช่วงเหมาะหรือโอกาสที่จะทำผิดทุจริต ถ้าตำรวจจับแล้วมันก็จะมีปัญหาเสียชื่อเสียง ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นม่าย หรือว่าต้องอยู่คนเดียวหรือว่าดูแลแบกภาระของครอบครัวไปคนเดียว ฉะนั้นต้องช่วยกันเตือนช่วยกันระมัดระวัง แต่การที่เรารักครอบครัวมากเกินไประวังมากเกินไป ซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้ครอบครัวเราเสียชื่อเสียง ต้องคอยเตือนบางทีสามีก็วู่วามบางทีภรรยาก็วู่วาม อย่างสมัยพระพุทธเจ้าเนี่ย ภรรยาไม่รู้จักเตือนสามี ซึ่งสามีก็ความรักครอบครัว แต่เกิดเหตุอย่างนี้ขึ้นได้อย่างไร ก็คือสมัยนั้นมีตระกูลช่างแก้วมีหน้าที่เจรไนแก้วของพระราชา พระราชาได้รับแก้วมา เม็ดหนึ่ง ก็ไปให้ช่างแก้วเนี่ยเจรไนว่าทำให้สวยแล้วก็ส่งมา นายช่างแก้วคนนี้ นะก็อยู่กับครอบครัวเลี้ยงนกกระเรียนไว้ตัวหนึ่ง พร้อมทั้งลูกสองคน บ้านนี้ก็ใส่บาตรเป็นประจำ วันหนึ่งนายช่างแก้วในขณะที่ ตัวเองได้ทำปลาคงจะทอดปลาหรือทำปลาแกงอะไรนั่นแหละ มือก็ไปเปื้อนเลือดก็เอามือไปรับแก้วจากทหารที่พระราชาส่งมาจากในรั้วในวัง เมื่อรับแล้วก็วางไว้ แล้วก็รีบไปล้างมือ แล้วก็จะมาใส่บาตร ในขณะที่ ไปล้างมือเตรียมที่จะใส่บาตรเพราะพระท่านก็มาพอดี นะพอจับวางแล้วพระท่านมาพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านมาบิณฑบาตเป็นประจำ ทีนี้นกกระเรียนเนี่ยมันก็คอยกิน ไส้ปลาขี้ปลาซึ่งมันชอบกินเลือดสดๆมันก็คอยจ้องอยู่ตรงเขียงนั่นแหละ มันก็กินแก้วมณีเข้าไป มันคิดว่าเป็นชิ้นเนื้อน่ะ เมื่อกินเข้าไปเสร็จแล้ว พระท่านก็ยืนดูอยู่ ดูเอ้า โอ้ นกกระเรียนได้กินแก้วมณีของพระราชาไปแล้ว เมื่อ นายช่างแก้วล้างมือมาเสร็จ ก็เตรียมจะใส่บาตรนะก็ไปใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ก็หันมาดูเอ้า ข้างหลังนี้แก้วมณีไปไหน ในขณะที่เราไปล้างมือมันก็ไม่มีใครมีแต่พระรูปเดียว ภรรยากับลูกๆก็อยู่ในครัว ก็บอกว่าหลวงพี่ได้เห็นแก้วมณีนี่ไหมในตรงเนี้ยมีหลวงพี่องค์เดียวที่อยู่ตรงเนี้ย พระท่านก็คิดว่าถ้าเราบอกว่า นกกระเรียนมันกินแก้วมณีไปนายช่างแก้วก็จะผ่าท้อง นกกระเรียนตัวนี้นกกระเรียนก็จะตายเพราะเรา ฉะนั้นเลยเรานิ่งเสียดีกว่าไม่ตอบ จะบอกว่าเห็นก็ไม่ตอบเป็นผู้นิ่งเสีย นายช่างแก้วก็คิดว่าพระนี่นิ่งคงจะมีเลสในอะไรสักอย่างหนึ่งก็คงจะเอาแก้วที่ช่างเจรไนนี่แหละเอาไป ซ่อนไว้ที่ไหนสักอย่างก็ค้นตัวก็ไม่เจอ ก็เอ๊ะ ทหารไปพระก็มาก็มันชั่วแวบเดียวเท่านั้นมันไปไหน ก็เลยตกลงว่าไม่รับนิ่ง เมื่อนิ่งหลวงพี่ต้องเอาไปแน่นอนเลย ก็ตัดสินใจ จะทำร้ายพระก็เถียงกับพระพระท่านบอกว่าไม่ได้เอาไป ก็ถามภรรยาว่ามีใครแอบมาเอาไปหรือเปล่าภรรยาก็ไม่ได้เอาไปก็แป๊บเดียวไม่ได้ออกมาดูอะไรเลย ก็ตกลงด้วยความโมโหว่าถ้าเกิดว่าแก้วมณีเนี่ยหายไม่ได้เจรไนให้พระราชาเราและครอบครัวเนี่ยจะเดือดร้อนโดนฆ่าตายกันหมดหรือว่าถูกเนรเทศ เลยตัดสินใจตีพระ ตีบ้างทุบบ้างกระทืบบ้างจนกระทั่งพระท่านก็ไม่บอก ในขณะที่พระท่านเลือดออกอยู่นั้นออกจากปากบ้างหูบ้าง นกกระเรียนมันก็มากินเลือดนายช่างแก้วก็ไปเหยียบเอานกกระเรียนตัวนั้นตายเลย พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ถามว่าโยมถ้าเกิดว่านกกระเรียนตัวนั้นตายแล้วอาตมาจะบอก ว่าหลวงพี่ก็จะต้องตายเหมือนกับนกกระเรียนนี่แหละเอามาเลยทำให้ครอบครัวผมเดือดร้อนทำอย่างนี้ได้อย่างไร บอกว่าโยมนกตัวนี้แหละมันกินแก้วมณีเข้าไป ภรรยาก็มาเตือนในขณะที่นายช่างแก้วทำร้ายพระก็พี่อย่าทำอย่างนั้น นะพยายามเตือนพี่อย่าทำนั้นอย่างนั้นท่านอาจจะไม่ได้ไปก็ได้ท่านเป็นพระท่านจะเอาไปทำอะไร ท่านมาบิณฑบาตบ้านเราท่านไม่อกตัญญูหรอก นะก็พยายามเตือนแล้วเตือนอีกด้วยความโมโหรักครอบครัวด้วยความวู่วาม ก็ทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้า พอรู้ว่าตัวเองนั้นทำผิดแล้วได้ทำร้ายพระปัจเจกพุทธเจ้าความผิดอยู่ที่ นกกระเรียนเนี่ยมันเอาไปแล้วก็พระท่านก็มีศีลไม่ยอมบอกกลัวว่าจะทำบาป ก็เลยเอาพระไปปฏิบัติ จนกระทั่งท่านก็ทนพิษ บาดแผลความเจ็บปวดที่โดนกระทืบไม่ไหวก็ปรินิพพาน นายช่างแก้วก็เอาแก้วมาเจียระไนส่งพระราชา ด้วยความที่ตนเองนั้นทำร้ายพระอรหันต์พอขาดใจก็ไปตกในนรกอเวจีเลย นี่ขนาดใส่บาตรทุกวันนะโยมแต่ไปทำร้ายพระอรหันต์เข้า นี่ภรรยาเตือนแล้วไม่ฟัง ส่วนภรรยาใส่บาตร ส่วนภรรยากับลูกได้ทำบุญตลอดชีวิต นะเมื่อตายไปแล้วไม่ได้ทำบาปอะไร ทำแต่บุญกุศลใส่บาตรทุกวันตายไปแล้วก็ได้ไป อยู่ดังสวงสวรรค์ นกกระเรียนมันก็ทำหน้าที่ของมัน มันก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำลายพระทำร้ายเจ้าของบ้าน ตายแล้วมันก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ นะนี่ให้เห็นว่าชีวิตเราเกิดมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมัน แต่ละคนก็อยู่ชั่วคราวไปตามบุญตามกรรมที่ตนได้ทำมานั่นเองเจริญพร จากเรื่องนายช่างแก้วเนี่ยถ้าพิจารณาดูให้ดี ถ้าสามีใช้เหตุใช้ผลภรรยาเตือนว่าอย่าเพิ่งไปทำร้าย นะพระเป็นพระอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ถ้าเชื่อโดยเหตุโดยผลไม่ทำร้ายก่อนไม่มูวามด้วยความโกรธ นายช่างแก้วนี่จะไม่ตกนรกเลยจะได้ไปสวรรค์ดีไม่ดีก็บวชเป็นพระอรหันต์ นี่เพราะความโกรธเพราะความบู่วามเพราะความรักครอบครัวนั่นแหละจึงเป็นอย่างนี้เจริญพร